สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ เดินทางเข้ามารับชมช่องยวนไทบ้านโคกนะครับเนาะ มาใส่เบ็ดคือเก่าครับ ผมนี้ถ่ายให้เบิ่งหลังหนึ่งนะครับ มุมกล้องได้บ่เนาะ เบ็ดโฟมคือเก่านะครับ เบ็ดเขียวขึ้นทีก่อนครับ เขียวนี้เกาะหญ้าให้มันแปนก่อนนะครับ คลิปแล้วนี่เบ็ดผมหายไปแปดหลังนะครับ เพราะว่าผมสะเพร่าเนาะ บ่ได้เอาสายเบ็ดพันหญ้านะครับ บ่ได้เอาโฟมพันหญ้าเนาะ วางเหยื่อไปเลยครับ เหยื่อเฮาเป็นเหยื่อไส้เดือนเด้อครับเนาะ ไส้เดือนคือเก่า เดี๋ยวผมจะเอาโฟมนี้พันหญ้าไว้พร้อมครับ เดี๋ยวเนี่ย นี่พันหญ้าไปเลย กันดึงหนีนะครับ คลิปแล้วนี่ผมใส่ปลาไหลเอี่ยนดึงหนีครับ แปดหลังหายหมดเลยครับ
Oh no!
แค่นี้นะครับ ครับ ผมก็จะถ่ายให้เบิ่งหลังเดียวนะครับ ลักษณะนี้ดึงก็บ่น่าอีหลุดแล้วนะครับ พันหญ้าไปแล้ว ครับ ผมก็ขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดียามเช้าครับ มาผูเบ็ดยามเบ็ดกันเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งนำกันเนาะครับ ว่าได้หมานบ่นะครับ เบิ่งหลังนี้กันนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่โฟมผมเอาพันหญ้าไว้แล้ว บ่มีดึงหายนะครับ สายมาพี่ ดึงสายมา ดึงสายไปตึงเลยครับ สายเบ็ดไปตึงเลย นำสายไปเนาะ นำสายไปครับ โอ้ เนี่ยลาย ยุงลายนะครับ ไม้เนี่ย เมื่อคืนผมบ่ได้มายามเนาะ ผมไว้เช้ารอบเดียวเลยครับ อู้ เจอแล้วครับพี่น้อง เอี่ยน ปลาไหล ปลาไหล เอี่ยน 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 อู้ ใหญ่ตัวนี้ โอ้ นี่ครับ โอ้ ใหญ่ตัวนี้ ครับ เก็บครับ ลุ้นกันต่อครับ หาดมาสองหลังแล้วนะครับ บ่ฮึก หลังนี้สายตึงครับ ลุ้นกันครับ สายตึงมาที่ เอ้า ลุยไป โอ้ เบ็ดไปไส โอ้โห ไม้โตใหญ่ครับพี่น้อง เบ็ดสายเบ็ดขาดเลย มาสายเบ็ดผม ซื้อสายใหม่ๆ นะครับ เมื่อวานเนี่ย สายขาดเฉย นี่ปลาค่อน้อยนะครับเนี่ย เดี๋ยวปล่อยไปนะครับ บ่เอา ปลาค่อน้อยเนาะ บ่ตายเลยครับ ปลดแล้วก็ปล่อยเข้าไป <coughs> ตัวน้อยครับ ปล่อย <coughs> นะครับ ปล่อยไป นะครับ ลุ้นตัวนี้ดิ้นขึ้นมาตายอยู่เฮง มาอยู่เฮงนี้เลยนะครับ ป้อมโฟมอยู่นี่นะครับ ครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับ ผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดสู่หลังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอไปเบิ่งผลงานที่บ้าน อยู่บ้านพุ้นเนาะ ว่าช็อตไอ้นั่นมันยาวครับ คลิปมันยาวเนาะ ครับ พ่อแม่พี่น้อง กู้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยเนาะ กลับไปเบิ่งผลงานบ้านพุ้นครับ นี่ครับ พ่อแม่พี่น้อง ผลงานคือว่าแก้มือสำเร็จนะครับ คลิปแล้วนี่ดึงเบ็ดผมไปแปดหลังครับ คลิปนี้ผมเอาใหม่เลย หันนะ แก้มือสำเร็จครับ ตัวใหญ่ๆ เลยครับ ปลาไหลเอี่ยน นับเบิ่งด้วยจักโตเนาะ โอ้ หันกัน หันกันไปโลกก็ได้ว่า นับได้บ่ใช่ไหม สอง สาม โอ้ย หันกันเบิด สี่ ห้า หก ตัวนี้มันบ่ตายครับ ตัวใหญ่นั่นบ่ตาย มันหันหมู่ เจ็ด แปด แปด เก้า 10 11 11 11 ตัวครับ 11 12 12 ครับ อยู่กระสังนี้ ตัวนี้มันหลุดนะครับ มันบ่ตาย ผมก็เลยเอาไว้นี่ บ่เอารวมกับหมู่ โอ้โห เบ็ดหันกันเบิด ยากเลยมันเนี่ย แกะยาก เน้นๆ เลยครับ คลิปนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง 12 หาง ไซส์งามๆ ครับ ดงเอี่ยนคักๆ นะเนี่ย สำหรับคลิปยิงปลาก็คือรอไว้จักพักนะครับ เพราะว่าเขาเปิดใส่ข่ายแล้ว ปลามันตื้นคนลงน้ำนะครับ ต้องรอให้ปลามันปรับสภาพโตมันก่อน ให้มันคุ้นกับว่าคนลงน้ำก่อน ปลาทั้งลอยนะครับ ปลาไปก็ปลาบ่ลอยครับ คนลงใส่ข่ายยามข่ายเช้าแลงเช้าแลงเนาะ ดิ้นน้ำนั้นปลาบ่ลอย ผมก็เลยว่ามาหาปักเบ็ดใส่เบ็ดลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เข้ามารับชมจนจบคลิปเนาะครับเนาะ เอาไว้คลิปหน้าผมจะหาไปเฮ็ดหยัง ไปหาหยังกินนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ อย่าให้บ่ได้พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมยวนไทบ้านโคก สวัสดีครับ